ผมเดินมาเรียบร้อยแล้วนะนี่เดิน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 มาตามเมื่อกี้นะแล้วก็สายนี่เห็นไหมเอาเข้าตัวในช่องเสร็จแล้ว ฟองน้ำอัดเข้าไปเหมือนเดิมนะเนี่ยฟองน้ำใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะ
สเปรย์พ่นยางดำ ไม่ต้องเช็ดไม่เลอะมือ สนใจทักไลน์มาได้เลยครับ
สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับวันนี้เราอยู่บน isuzu 1.9 นะครับ หน้าวิทยุหน้าตาเป็นแบบนี้นะเหมือนวิทยุตัวเป็นตัววิทยุตัวโฉมแรกตั้งแต่มาเลยไม่ใช่ 2020 นะ วันนี้ มาติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังแล้วก็จะเป็นกล้องถอยในตัวด้วยนะทำได้3อย่างในตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัว ให้ภาพมันขึ้นบนจอ Android นะ ร้านผมทำได้นะไม่ต้องไปพึ่งศูนย์นะครับศูนย์เขาก็ไม่รับทำนะไอเอากล้องขึ้นจอ Android อะไรอย่างเงี้ยร้านผมมีครับก่อนจะไปทำอะไรกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ Nut Racing Channel นะครับทั้งบน YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝาก เพจร้านด้วยนะครับเผื่อมีของขายอะไรเราจะขายกันในเพจร้านนะในเพจส่วนตัวก็จะเป็นในเพจ Nut Racing นี่ก็จะเป็นแบบว่า วิดีโอออกมาอย่างเดียวนะส่วนใครอยากอุดหนุนนะครับเข้ามาดูในเพจร้านได้นะครับ โอเคครับป่ะเราไปรื้อกันครับ วิธีแกะนะครับนี่นะ ที่ผมดึงไปทีแล้วแหละ หาอะไรงัดนะครับมันจะเป็นกิฟอยู่ตรงนี้นะนี่เป็นกิฟตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้มันจะขบกันอยู่นี่เนี่ยมันจะมีขาขบกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะขบตรงนี้หน่อยหนึ่งทีนี้เราก็จะมาเจอ ฟองน้ำตรงนี้ เห็นไหม เราฟองน้ำออกก่อนดึงฟองน้ำมันขึ้นมาก่อนเพราะว่าฟองน้ำมันบังรูอยู่ นี่แล้วเราก็จะเจอรูตรงนี้ นี่เอามือค้ำเข้าไปได้นะครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นช่องอยู่แล้วก็เอามือค้ำเข้าไปนะแล้วก็แทงสายออกไปข้างนอก อย่าเพิ่งดึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งดึงนะ เนี่ยนะครับแทงไปปุ๊บออกมานี่แล้วเห็นไหมให้คนข้างนอกรับแทงไป เราหาอะไรแข็งๆนำก่อนนะครับเพราะสายไฟมันอ่อนเนี่ยแค่นี้พอละ พอได้เสร็จเดี๋ยวเราก็เอาไอ้สายกล้องถอยเนี่ยมัดแล้วก็ส่งให้เขาไป ผมเดินมาเรียบร้อยแล้วนะนี่เดิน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 มาตามเมื่อกี้นะแล้วก็สายนี่เห็นไหมเอาเข้าตัวในช่องเสร็จแล้ว ฟองน้ำอัดเข้าไปเหมือนเดิมนะเนี่ยฟองน้ำใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะ แล้วเราก็ ดูสาย มันจะประมาณนี้ เห็นไหมมันพอจนถึงท้ายรถแหละเนี่ย เห็นนะ เราก็เดินเข้าในใต้ท้องรถนะครับมาถึงข้างหลังนะ ที่หลังวิทยุนะครับอันนี้เป็นสายของกล้องมานะเห็นไหม ชุดสายไฟเขาจะมีสายคำว่า back นี่สายคำว่า back หนึ่งเส้นเราเอาสายไฟที่เป็นห้อยอยู่กับสาย AV เนี่ย ต่อกับอันนี้ นะ แล้วเราก็เอาไอ้ปลั๊กอันเนี้ย
ถ้าอะไรเอามาให้ดูหน่อย
ต่อกับอันนี้
ลองดูให้
นะ แล้วก็อันนี้เข้าอันนี้ นี่นะ ฮัลโหล1 2 3สุดท้ายนะครับ ต้องมาต่อสายไฟตรงไฟถอยด้วยนะปกติแล้วหน้ารถเขาก็มีนะแต่ผมพูดตรงๆเลยผมขี้เกียจหาผมเอาตรงที่รู้เลยดีกว่าไขน็อต2ตัวนะครับแล้วดันตบอย่างนี้นะ ไฟก็จะหลุดออกมา สายไฟผมร้อยไว้จากข้างล่างขึ้นมาแล้วนะ นี่เป็นสายไฟคู่นะครับอยู่ที่ปลั๊กข้างหลังนะครับตอนนี้เราก็เอาสายไฟคู่เนี่ยเข้ากับไฟถอย ไฟถอยเขาอยู่ดวงนี้ ไฟถอยเขาอยู่ดวงล่างสุดนะสายเส้นนี้ ครับ โอเค จริงๆแล้วมันเข้าแค่เส้นเดียวได้นะแต่ผมแนะนำว่าให้เข้าทั้งสองเส้นเพราะว่า บางทีมันชอบขึ้นลายๆนะ โอเคเรียบร้อยครับ มันมีหมุดอยู่ข้างซ้ายนะใส่ตรงหมุดแล้วก็ เคาะพอไม่ต้องไปตบแรงเดี๋ยวไม่เข้าเดี๋ยวล่อสีรถเป็นรอย ตัวบนนะอยู่ในนี้ เอาน็อตส่งเข้ามาอย่างนี้แล้วไขควงกลับแผงไข พอตึงมือพอนะครับไม่ต้องแน่นมากนะเดี๋ยวแตกนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แอปนี้นะ เราเวลาพอเราติดตั้งเสร็จนะให้เราเปิดอันนี้ก่อนเราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วให้เราเปิดอันนี้ตัวจัดการไฟล์มานะครับ แล้วเข้าไปหา เขาจะมีตัวติดตั้งให้อยู่ข้างในนะ ไหนวะสแกนช้าจังเลย นี่ตัวนี้ UCar DVR เห็นไหมเนี่ยนะเป็นตัวติดตั้งนะครับ พอติดตั้งปุ๊บเราก็จะได้เป็นอันนี้มา HD DVR นี่นะครับแล้วกดเข้าไปดูนะ ก็จะเป็นกล้องบันทึกนะครับนี่กล้องตัวกล้องเขาอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมนี่ นี่ นี่อ้าวผมเอานิ้วนี่เห็นไหมนี่ เห็นนิ้วผมมานี่นี่แหละ แล้วก็จะมีกล้องหลังด้วย เป็นกล้องบันทึกทั้งหน้าและหลังนะครับเห็นไหม ทีนี้ ตัวกล้องตัวเนี้ยมันสามารถเป็นกล้องถอยได้ด้วยเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยนะ เนี่ยเขาจะตัดภาพเป็นกล้องถอยขึ้นมาเลยเห็นไหม เนี่ยนะครับใช้งานด้วยกันได้นะ โอเคครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับติดกล้องบันทึก หน้าหลังนะครับพร้อมกล้องถอยนะขึ้นบนจอ Android ASR นะครับอันนี้วิทยุผมขายยี่ห้อ ASR นะครับ ร้านผมรับติดตั้งนะครับไม่ต้องไปถึงศูนย์นะ ร้านผมมี เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart.